ต่อไปนี้ผมจะพูดในเรื่องของเงินที่คืน ในกรมธรรม์ประกันชีวิต คนส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนมือใหม่หรือว่าผู้เอาประกันเองมักจะใช้ศัพท์ผิดเมื่อใช้ศัพท์ผิดความหมายมันก็จะเปลี่ยนนะครับ เงินที่คืนในสัญญากรมธรรม์ประกันชีวิตที่ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าจะคืนกี่เปอร์เซ็นต์ของทุนประกันนั้นอันนั้นเรียกว่าเงินคืนตามสัญญา ตัวนี้นะครับไม่จ่ายไม่ได้ต้องจ่าย สัญญาอย่างไรก็ต้องจ่ายอย่างนั้นคำนวณยังไงนะครับตัวนี้จะคำนวณมาจากทุนประกันภัยเริ่มต้นที่อยู่ในสัญญา บอกกี่เปอร์เซ็นต์ก็เทียบมาจาก นะครับตัวทุนประกันภัยเริ่มต้นในสัญญากรมธรรม์นั้น นะครับเวลาตัวแทนบอกท่านว่าคืน 5% 10% 20% นั่นหมายความว่า เทียบเปอร์เซ็นต์จากทุนประกันภัยเริ่มต้นนะครับทุนประกันภัย 100,000 นะครับบอก 10% ก็หมายถึงว่า 10% ของ 100,000 นะครับไม่ใช่ของเบี้ยประกันนะดังนั้นเนี่ย เบี้ยประกันไม่ได้ไปคำนวณเป็นตัวเงินคืนตัวที่มันคืนคำนวณเงินคืนคือคำนวณมาจากทุนประกันภัยเริ่มต้นไม่ใช่ทุนประกันภัยเพิ่ม ทุนประกันภัยเพิ่มคืออะไรทุนประกันภัยเพิ่มคือทุนที่บริษัทบอกว่าหากเสียชีวิตจะจ่ายกี่เท่าของทุนประกันภัยเริ่มต้นตัวนั้นเรียกว่าทุนประกันภัยเพิ่มนะครับดังนั้นสรุปดังนี้นะครับว่าเงินที่คืนตามสัญญานั้นนะครับ จ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันภัยเริ่มต้นต้องจ่ายไม่จ่ายไม่ได้ จะกำไรขาดทุนหรือเปล่าไม่รู้สัญญายังไงต้องจ่ายอย่างนั้นตัวนี้เรียกว่าทุนเรียกว่าเงินคืนตามสัญญา ส่วนอีกตัวนะครับที่บอกว่าเงินปันผลนั้น คำว่าเงินปันผลขึ้นอยู่กับผลประกอบการการลงทุนของบริษัทประกัน อาจจะได้ก็ได้อาจจะไม่ได้ก็ได้ขึ้นอยู่กับผลประกอบการไม่มีก็ไม่จ่ายมีจึงจะแบ่งให้นะครับสรุปตัวเงินปันผล อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ ไม่มีใครการันตี ดังนั้นเราต้องแยกเงินคืนตามสัญญากับเงินปันผลออกจากกันอย่างสิ้นเชิงเพราะทั้งสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อผู้เอาประกันส่งเบี้ยประกันไม่ไหวหรือไปต่อไม่ได้ ผู้เอาประกันมีทางเลือกกี่ทางมาดูกันนะครับ ในช่องที่1เขาเรียกว่ามูลค่าเวนคืนเงินสด พูดให้เข้าใจง่ายขึ้นตัวนี้เอาไว้เลิกสัญญาปิดกรมธรรม์อย่าลืมนะครับว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตไม่ใช่เงินฝาก เราจ่ายเงินเราได้ความคุ้มครอง เบี้ยประกันบริษัทประกันเอาไปลงทุนมีผลตอบแทนจึงจะเอามาคืนให้เราได้ นะครับดังนั้น มูลค่าเวนคืนเงินสดจะไม่ใช่ เงินเบี้ยประกันที่เราส่งไปนะครับ ในมูลค่าเวนคืนเงินสดมันทำอะไรได้บ้าง 1. ปิดกรมธรรม์หรือเวนคืนเลิกกันครับมีมูลค่าเท่าไหร่ก็ได้คืนเท่านั้นวิธีการคำนวณตั้งทุนประกันไว้ คูณในปีที่สิ้นปีที่ท่านเวนคืนหารด้วย 1,000 นั่นคือคำตอบได้เท่าไหร่ได้กลับบ้านเท่านั้นนะครับเลิกกันได้ไม่เท่ากับที่ส่งไปหรอกครับหากในช่วงปีต้นๆนะ 2. ไอ้เจ้ามูลค่าเวนคืนเงินสดมันยังกู้ได้ด้วยการกู้มี2อย่างนะ 1. กู้โดย ผู้ประกันนั่นหมายความว่าอยากใช้เงินฉุกเฉินอยากใช้เงินให้กู้ออกมาเหลือไว้สัก 10% 20% ของมูลค่ามีดอกเบี้ยนะครับและดอกเบี้ยคิดยังไงล่ะทำไมคิดดอกเบี้ยล่ะดอกเบี้ยให้ดูหน้ากรมธรรม์ถ้าประกันสามัญนะเขาใช้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ในการคำนวณบวกไป2เสมอคิดแบบคำนวณแบบลดต้นลดดอก นะครับ แล้วทำไมต้องคิดดอกเบี้ยล่ะก็เพราะว่าอันนี้เราเป็นคนซื้อนะครับเงินเบี้ยประกันที่จ่ายไปแล้วนะเป็นของบริษัทบริษัทนำไปลงทุนนะสิ่งที่เราได้คือความคุ้มครองเมื่อมีการตายเกิดขึ้นเมื่อกู้ระหว่างที่เรากู้อยู่เขาก็จะจ่ายทุนประกันหักด้วยหนี้สินที่เรากู้ออกไปนั้นดังนั้นตัว นี้จึงเป็นการกู้เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เวนคืนถ้าไม่อยากเป็นหนี้ก็ต้องเวนคืนและจบแต่อยากได้ทั้งสองอย่างทั้งความคุ้มครองทั้งใช้เงินก็ต้องกู้ครับการกู้ที่2คือการกู้โดยระบบอัตโนมัติเมื่อถึงดิวการชำระเบี้ยผู้เอาประกันไม่ได้จ่ายเบี้ยแล้วมันเลยระยะผ่อนผันไป31วัน นะครับหากว่ามูลค่าเวนคืนมันมากกว่าเบี้ยประกันบริษัทประกันจะกู้จ่ายให้อัตโนมัติเป็นต้น นะครับมีทางออก3ทางเลยนะเวนคืนก็ได้กู้โดยระบบกู้โดยผู้ประกัน ต่อไปเงินสำเร็จมูลค่าเงินสำเร็จการใช้มูลค่าเงินสำเร็จคือลดทุนประกันลงเท่าในตารางหยุดการชำระเบี้ยนะลดทุนประกันลงเท่าในตาราง คำนวณเหมือนมูลค่าเวนคืนเมื่อกี้เลยนะครับ ตายจ่ายเท่าในตาราง อยู่ครบคืนเท่าในตารางหมายความว่าฉันไม่จ่ายเบี้ยแล้วนะแต่ฉันต้องการให้คุ้มครองต่อถ้าฉันตายระหว่างทางจ่ายทุนประกันให้ครอบครัวฉันด้วยถ้าฉันอยู่ครบคืนให้ฉันเท่าในตารางด้วยเป็นต้น 3. การขยายเวลา การขยายเวลาก็คือการหยุดการชำระเบี้ย แต่ให้คุ้มครองต่อเท่าทุนประกันภัยตั้งแต่ตกลงกันเริ่มต้นมา แต่ตัวนี้มันจะกำหนดชัดเจนว่าจะคุ้มครองอีก5ปีนะ10ปีนะ10ปีกับ200วันนะเป็นต้นส่วนใหญ่นะประกันแบบมาตรฐานนะตัวนี้มันจะกำหนดชัดเจนว่าจะคุ้มครองอีก10ปีกับ200วันเกินไปแม้แต่วันเดียวมันก็จะเหลือศูนย์เป็นนั้นว่าไปตายหลังจากที่กำหนดไว้ว่า10ปีกับ200วันเสียชีวิตไป10ปีกับ201วันจะไม่ได้อะไรเลยในประกันตัวมาตรฐานสังเกตได้ง่ายอยู่ในตัวตลอดชีพยกเว้นประกันที่เขามีนะครับ เขาเก็บเบี้ยประกันสูงๆและมีมูลค่า มันมากกว่า บางตัวอาจจะมีเงินคืนทันทีก็ได้หรือบางตัวครบสัญญาอาจจะมีเงินคืนก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าสูตรเมื่อกี้คือมาตรฐานทุกบริษัทต้องคำนวณอย่างนี้ก่อนต้องมีอย่างนี้ก่อนในช่วงปีต้นๆนะครับดังนั้นทางออกหลักๆมีอยู่3ทางเวนคืนก็ได้เงินสำเร็จก็ได้นะครับและก็ขยายเวลาก็ได้อยู่ที่ท่านนะครับว่าต้องการแบบใดท่านเลือกได้เพราะสิทธิ์อยู่ที่ท่านท่านเลือกได้ประโยชน์ของท่านเลือกสิ่งที่ดีที่สุดปรึกษาตัวแทนที่ดูแลท่านแล้วเขาจะให้คำตอบที่ถูกต้องกับท่านขอบคุณครับ